สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ครูกล้วยจะมา แนะนำนะครับการใช้เทมเพลต Canva นะครับด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับ สำหรับโรงเรียนวุฒินันท์นะครับก็ได้ทำการสอนในเรื่องของ เทมเพลต Canva ตั้งแต่ป.4 นะครับวันนี้จะมาแนะนำคำสั่งต่างๆที่อยู่บน Canva นะครับว่าวิธีการทำอย่างนั้นทำอย่างไรนะครับแล้วก็วิธีการทำเซฟงานเซฟเป็นไฟล์ประเภทต่างๆนั้นทำอย่างไร นะครับขั้นตอนแรกนะครับทุกคนก็เข้าสมัครใช้ Canva ก่อนนะครับเป็นชื่ออีเมลของตัวเองนะครับ เมื่อนักเรียนทุกคนเข้ามาหน้าแรกแล้วนักเรียนก็จะเจอกันประมาณนี้นะครับ สังเกตนะครับว่าด้านบนก็จะมีให้เรา สามารถค้นหาเองได้นะครับว่าเราอยากใช้เทมเพลตอะไร นะครับ เทมเพลต Canva เป็นเทมเพลตที่ เขาสร้างมาแล้วนะครับเราสามารถ ไปแก้ไขงานต่างๆของเราได้ เช่นนะครับนักเรียน จะสร้าง Mind Map แล้วกันนะครับปกติแล้วนักเรียนก็ใช้การเขียนใส่ในสมุดหรือกระดาษนะครับแล้วก็ ร่างภาพออกมาแต่ว่าเราสามารถทำ Mind Map จาก Canva ได้เลยนะครับลองวิธีการทำลองไปดูขั้นตอนง่ายๆนะครับ ตั้งแต่เบื้องต้นเลยนะวิธีการทำอย่างไรใส่ตัวหนังสือยังไงแก้ไขภาพยังไงไปดูตามกันเลยครับก่อนอื่นเราต้องไปค้นหาก่อนเราต้องไปพิมพ์ก่อนนะครับด้านบนนะครับตามลูกศรชี้เลยครับ พิมพ์คำว่า mind map ครับ นะครับ mind นะครับ M เจอแล้วอันแรกนะครับ mind mind map ก็ลองพิมพ์ลงไปนะครับ สังเกตนะครับว่า ตอนนี้ mind map ขึ้นมาเยอะแยะเลย นักเรียนก็ อยากได้อันไหนนักเรียนก็ลองคลิกเข้าไปนะครับ แล้วนักเรียนก็แก้ไขงานให้เป็นเนื้อหาของเราเอง สังเกตนะครับว่าบางคนบอกว่าทำในโทรศัพท์มันเล็กเกินไปหรือเปล่านักเรียนสามารถขยายได้เห็นไหมครับขยายงานของเราได้ งานทั้งหมดในนี้สังเกตนะครับว่า มีมาให้เรียบร้อยแล้วเราต้องทำอะไรครับ ไปแก้ไขงานโอเคคราวนี้เรามาดูการแก้ไขงานของเรานะครับ เราสามารถใช้ตัวหนังสือของเขาได้เลยแต่เปลี่ยนเป็นชื่องานของเรายกตัวอย่าง เราจะไม่ใช้อันนี้นะครับลองลบก่อน ลบทิ้งเลยครับ ขั้นตอนแรกครับถ้าเราต้องการจะ พิมพ์ตัวหนังสือตัวอักษรไปนะครับ สังเกตตัวข้างล่างตัวบวกเห็นไหมครับ กดที่ตัวบวกสีน้ำเงินนะครับด้านล่างของนักเรียนนะครับ กดบวกไปแล้วด้านล่างสังเกตตรงนี้นะครับจะเลื่อนได้หมุนได้นะครับ นักเรียนก็ถ้าเราจะต้องการพิมพ์ตัวหนังสือนะครับให้ไปที่ข้อความครับตัว T นะครับ นี่ครับแล้วเราก็ไปเพิ่มกล่องข้อความหรือเราจะเลือกเนี่ยมันมีให้เราเลือกเราจะใช้ ที่เขามีมาให้เราอยู่แล้วหรือเปล่านะครับ เราก็เพิ่มกล่องข้อความตามลูกศรได้เลยครับเพิ่มกล่องข้อความเข้าไป นะครับมาแล้วครับตรงนี้เราสามารถขยายได้เห็นไหมครับขยายได้ เราก็นี่ครับ ติ๊กลงไปแล้วก็เปลี่ยนเป็นข้อความของเรา นะครับสมมติว่าเราจะทำ mind map ของเรื่อง สภาพแวดล้อมแล้วกันนะครับสภาพ แวดล้อม เราสามารถขยายได้โอเค ถามว่าเราสามารถเปลี่ยนสีได้ไหมครับเปลี่ยนฟอนต์ได้เปลี่ยนสีได้นะครับเราจะพูดถึงการแก้ไขที่ตัวอักษรก่อนนะครับ โอเคเราจะแก้ไขเราไปติ๊กครับ ด้านล่างครับเช่นเคยครับถ้าเราจะแก้ไขกดปุ่มนี้ครับแก้ไขต่อได้หรือ นะครับแตะไปหนึ่งทีเราต้องการจะเปลี่ยนฟอนต์ฟอนต์หมายความว่า ตัวฟอนต์ข้างล่างตรงนี้ครับฟอนต์ตรงนี้หมายความว่าเราสามารถเลือกแบบตัวอักษรได้ลองเปลี่ยนดูครับเห็นไหมครับเนี่ย เป็นรูปแบบของตัว อักษรที่เราจะเลือกใช้นะครับที่เราจะเลือกใช้ ยกตัวอย่างครับ ผมใช้ตัวนี้ เห็นไหมครับก็จะเปลี่ยนแล้ว เราก็ย่อยืดได้ โอเคครับ ต่อไปครับเราจะ แก้ไขที่สีแล้วกันเราไม่ใช้สีดำเลื่อนมาเห็นคำว่าสีไหมครับ ด้านล่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นปุ่มคำสั่งนักเรียนต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าถ้าเราจะแก้ไขหนังสือนะครับเราสามารถไปที่สี แล้วก็แก้ไขสีเป็นได้เห็นไหมครับได้หมดเลย หรือเขาบอกว่าจะเปลี่ยนทั้งหมดหรือเปล่าอันนี้ไม่เปลี่ยนนะครับ แล้วเราก็สามารถ ทำอะไรได้เยอะเลย ถ้าสมมติตัวหนังสือมัน อ่อนไปเราต้องการมีใส่ขอบ นะครับใส่กรอบที่ตัวหนังสือให้ไปเลือกที่เอฟเฟกครับ ไปที่เอฟเฟกครับไปครับกดไปทีเห็นไหมครับว่าจะให้มีแสงเงานะครับยกลอย ลวงเข้าล่างนะครับตอนนี้แล้วแต่ใช้เลยคราวนี้ผมจะลองใช้ดูเข้าล่าง ไหมครับว่าตัวหนังสือโดดเด่นขึ้นมาทันทีเลย นะครับ เราสามารถไป เนี่ย เขาล่างนะ แล้วก็สามารถไปแก้ไขได้เห็นไหมครับเนี่ยตรงนี้เราแก้ไขได้ นะครับตรงนี้เรายังพูดถึงในเรื่องของเราจะทำตัวหนังสือนะครับ เราสามารถพิมพ์งานได้แล้วก็เราสามารถแก้ไขงานใส่สีใส่ขนาดเปลี่ยนฟอนต์แล้วก็ใส่เรื่องของขอบหรือจะเปลี่ยนสีขอบก็ได้เป็นสีดำก็ได้นะครับแล้วแต่นักเรียนจะเลือกใช้เลยโอเคนะครับหรือถ้าเราสามารถทำเป็นแบบโปร่งใสก็แล้วแต่ครับเห็นไหมครับทำได้หมดเลยอันนี้เฉพาะคำสั่งของ text นะครับการจะถ้าจะพิมพ์ตัวนั้นออกตัวอักษรนะครับ นี่ครับ มีเลือกใช้ตรงนี้ด้านล่างนะครับ โอเคคราวนี้เราจบแล้วในเรื่องของการทำตัวอักษรนะครับคราวนี้ เราก็ไปแก้ไขตัวหนังสือพวกนี้ถ้าเราไม่ต้องการเราก็ลบทิ้ง นะครับลบทิ้งให้เป็นข้อมูลของเราเองสมมุตินะครับ เห็นไหมครับ การตกแต่งก็สำคัญครับใน Canva เราสามารถนำรูปภาพต่างๆได้โดยที่ไม่ต้องไปดาวน์โหลดใน Google แล้วก็เอามาใส่นะครับมีรูปภาพต่างๆเป็นไฟล์ PNG นะครับเพื่อเอางานเอารูปต่างๆมาใส่เช่นสภาพแวดล้อมผมอยากได้ รูปต้นไม้มาใส่นะครับการหารูปนะครับโอเคเมนูต่อไปครับไปกดบวกด้านล่างครับ นะครับตรงนี้สำคัญครับคำว่าองค์ประกอบสังเกตตามลูกศรชี้ครับคำว่าองค์ประกอบ นะครับกดเข้าไปตรงนี้แหละจะสนุกแล้วครับ จะมีเรื่องราวต่างๆจะมีรูปภาพต่างๆให้ นักเรียนได้ ไปดาวน์โหลดได้เลยครับไม่ได้ดาวน์โหลดคืออยากได้อะไรครับเช่นอยากได้ต้นไม้พิมพ์มาเลยครับต้นไม้ นะครับอยากได้รูปต้นไม้พิมพ์ไปได้เลยครับ สังเกตนะครับรูปภาพก็ขึ้นมาเยอะแยะเลย นะแต่บอกว่าของคนครูก็จะเป็น Canva ที่เพื่อการศึกษาอาจจะมีการเสียตังค์นิดนึงมันก็เลยมีอะไรให้ใช้มากมายครับยกตัวอย่างผมใช้ต้นไม้ตรงนี้ เห็นไหมครับรูปต้นไม้มาแล้ว นะ รูปต้นไม้มาแล้วครับ นะครับเราสามารถนำรูปภาพประกอบต่างๆมาใส่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นลูกศรนะครับจะเป็นลูกศรหรือจะเป็นรูปภาพต่างๆนะครับ เนี่ย นำมาประกอบให้อยู่ใน Canva รูปงานของเราเองเราอยากได้รูปภาพแบบไหนอยากได้อะไรไปที่ องค์ประกอบครับอีกทีนะฮะกดบวกแล้วก็ไปที่องค์ประกอบพิมพ์หาได้เลยครับสังเกตนะครับว่าจะมีทั้งกราฟิกถ้าเป็นกราฟิกมันก็จะมีการขยับได้ นะครับบางรูปก็จะขยับได้ นะครับ หรือจะอาจจะเป็นภาพถ่ายก็ได้หรือจะเป็นวิดีโอก็ได้ นะครับมีให้เราเลือกมากมายเลย นะครับ ในคลิปนี้ครูกล้วยก็อธิบายในเรื่องของการใส่ตัวอักษรนะครับการเปลี่ยนสี นะครับการใส่ขอบ การเน้นตัวหนังสือนะครับแล้วก็การนำภาพมาใส่โดยใช้องค์ประกอบนะครับโดยการพิมพ์เข้าไปได้เลย นะครับ อยากได้อะไรพิมพ์ได้เลยครับ อยากได้ต้นไม้ใช่ไหมครับอยากได้ภูเขาอยากได้ ตัวอย่างผมพิมพ์คำว่าภูเขาแล้วกัน อยากได้อะไรเข้าไปได้เลยครับเห็นไหมครับว่ามีภูเขาแล้วก็สามารถนำรูปต่างๆมาประกอบได้เลย เห็นไหมครับ ทำง่ายๆโดยใช้โทรศัพท์มือถือเพียงเครื่องเดียวนะครับ แล้วก็สามารถสร้างงาน ได้เลยนะครับ สมมุติว่างานของเราเสร็จแล้ว เราจะบันทึก เอางานชิ้นนี้ออกไปส่งคุณครู วิธีการต่อไปก็สำคัญครับ โดย เราจะดาวน์โหลดงานชิ้นนี้ครับ สังเกตมุมขวาบนครับ มีลูกศรชี้ขึ้นแล้วก็มีตัว U นะครับ กดไปเลยครับ ตามลูกศรชี้นะครับ กดตัว U แล้วก็ไปกดที่ดาวน์โหลดครับ ตรงนี้แหละสำคัญนักเรียนสังเกตที่ประเภทไฟล์ครับ งานของเราวันนี้เป็นในเรื่องของไฟล์รูปภาพ ลองกดประเภทของไฟล์ก่อนนะครับ คุณจะ อธิบายในเรื่องของประเภทของไฟล์ต่างๆก่อน JPG นะฮะเป็น รูปภาพครับบันทึกได้ครับ PNG นะครับ ก็เป็นไฟล์รูปภาพ ถ้าเราจะบันทึกเป็นไฟล์รูปภาพมี2ไฟล์นะให้เลือกนะครับ ถ้าเราฟังให้ดีนะ ถ้าเราจะบันทึกเป็นไฟล์รูปภาพไปที่ JPG กับ PNG จะเป็นไฟล์รูปภาพ ส่วนมาตรฐาน PDF เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็ไฟล์ MP4 เป็นวิดีโอเคลื่อนไหว แล้วก็ GIF เดี๋ยวจะอธิบายทีหลังนะครับว่าทำอย่างไร โอเคครับ เราถ้าจะเป็นไฟล์รูปภาพนะฮะ ให้เลือก2อย่างครับ JPG กับ PNG สมมุติว่าเราเลือก ตรงนี้ก็เลือกสามารถขนาดได้นะครับ วันนี้เราจะพูดถึงในเรื่องของใส่ตัวหนังสือ แล้วก็ใส่รูปภาพที่องค์ประกอบนะครับ กดดาวน์โหลดครับ เครื่องก็จะดาวน์โหลดงานให้เรา รอสักครู่นะครับ แล้วก็เครื่องก็จะถามว่าในโทรศัพท์ของเราว่าให้เราไปเก็บงานไว้ที่ไหน ถ้าเราไม่เก็บงานเรามันก็งานชิ้นนี้มันก็จะอยู่ในPicture ของเรานะครับ ยกตัวอย่างเข้าไปดูเลยครับ เข้าไปดูในงานใน Picture มาหรือยังครับ โอเค ลองไปเลือกดูนะครับงานของเรามาแล้ว นี่ไงครับ เราก็สามารถนำงานของเราเนี่ยส่งคุณครูได้ นะครับ ไม่ยากเลยไหมครับ นะครับ ในคลิปนี้ก็จะอธิบายในเรื่องของ การทำงาน การพิมพ์งาน แล้วก็การใส่รูปภาพที่องค์ประกอบครับ การใช้โทรศัพท์มือถือของเรานี่แหละทำงานให้เป็นประโยชน์นะครับ โดยใช้เทมเพลต Canva โอเคครับ ติดตามกันใหม่ในคลิปหน้า ในคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ